เป็นไงบ้างคะ
ร้อน
โดนเตารีดมา ไหนนั่งหน่อยนั่งนั่ง นั่งตัวนู้นเธอ เวลารีดผ้าต้องระวังยังไงบ้าง
ระวังร้อน
ระวังร้อน ตรงไหนร้อน ตรงไหนนะจับมาดูดิ จับมา จับเตามา ตรงไหนอย่าไปชี้อย่าไปชี้ใกล้ <laughs> ตรงนี้ร้อนนะ ห้ามเอานิ้วไปโดนนะ โอเคไหมใช่ไหมโดนนิ้วเมื่อกี้โดนนิ้วไหนมา
สองนิ้ว
สองนิ้วเลยบอกเพื่อนๆว่าไง เวลารีดผ้าต้อง
ระวัง
ระวัง ถ้าไม่ระวังจะโดนเนื้อ เจ็บเป็นไง เจ็บเหมือนอะไร
เหมือนมดกัด
เหมือนมดกัด แต่ร้องเหมือนโดนเชือดเลย
เจ็บเหมือนโดนเข็มฉีดยาอันใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มอ่ะ
เลยขนาดนั้นเลย เพราะงั้นต้องระวังใช่ไหมข้างหน้า แล้วข้างหน้าจะรีดผ้าให้พ่อได้ไหม เอา ได้ไหมอะ โดนแล้วก็ต้องระวังข้างหน้าก็ต้องทำได้แล้ว ต้องไม่โดนซ้ำใช่ไหม
ทะเลทะเล
โอเคบอกเพื่อนๆระวังดิ
ระวังด้วยนาน
เล่นได้ไหม
ไม่ได้
โอเคระวังด้วยนะคะ